วันนี้วันเต่าทะเล วันเต่าโลก ในช่วง mcot Update ครับ มาติดตามกันดีกว่า พูดถึงเต่านะครับ แน่นอนสุดครับ หลายคนอาจจะรู้จักเต่าชนิดต่างๆ มากมายนะครับ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนั้นวันเต่าโลกครับ เรามาร่วมกันในการอนุรักษ์เต่าถึงแม้ว่าจะมีอายุยืนยาว แต่ว่าปัจจุบันนี้เต่าบางชนิด มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ เนื่องจากว่าการคุกคามโดยน้ำมือของมนุษย์นั่นเองครับ ก็มีการกำหนดกันว่าวันเต่าโลกนะครับ มีขึ้นจัดโดยองค์การอนามัยองค์การอนุรักษ์ช่วยเหลือและดูแลสัตว์ บกและสัตว์ทะเลครับ เต่าบกและเต่าทะเลนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าเขามีการดูแลร่วมกัน มีการปลูกจิตสำนึกร่วมกัน เนื่องจากว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีปริมาณมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น้อยลงไปทุกทีทุกทีทุกทีทุกขณะครับ มาเหลือที่รักแร้เรานี่แหละครับผู้ฟังครับ เต่าก็เลยมีการแบบอนุรักษ์แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเต่า รวมถึงการปลูกจิตสำนึกร่วมกันในการอนุรักษ์แล้วก็การดูแลสัตว์ ซึ่งก็มีปริมาณลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เต่าในประเทศไทยมีไม่กี่ชนิดนะครับ ในประเทศที่มีการแพร่กระจายเต่าทะเลจำนวน ห้า ชนิด แต่ว่ากลับพบว่าการวางไข่ของเต่าทะเลมีเพียง สี่ ชนิดเท่านั้น พวกเต่ามะเฟือง เต่าหญ้า เต่าตนุ แล้วก็เต่ากระ โดยปัจจุบันนี้นะครับ เหลือแหล่งวางไข่เต่าที่สำคัญเพียง สิบ แห่ง แล้วก็แหล่งวางไข่ที่ใหญ่ที่สุดที่บริเวณ หมู่เกาะคราม รองลงมาคือหมู่เกาะซิมิลันครับ มาช่วยกันครับในการดูแลรักษาเต่าสำหรับวิธีในการช่วยกันอนุรักษ์เต่าทำได้ดีที่สุด ง่ายที่สุด เจ๋งที่สุดและเร็วที่สุดคือการรักษาแหล่งน้ำ ทะเลครับ โดยการลดใช้ถุงพลาสติก โดยการลดขยะพลาสติก โดยการไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในน้ำลงสู่ชายหาด ในแม่น้ำหรือในทะเล มาช่วยกันในการเก็บขยะที่เป็นอันตรายครับ พวกกลุ่มเศษแก้วกระป๋อง ขวดพลาสติกต่างๆเหล่านี้ จะช่วยให้ทะเลเนี่ยสะอาดขึ้น แล้วก็นำไปทิ้งที่จุดที่เหมาะสมจะดีกว่า ขอบคุณด้วยนะครับ ข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มาร่วมกันครับในการอนุรักษ์เต่าทะเลกันครับ เพื่อให้เต่าเนี่ย มีอยู่คู่กับโลกนี้ ไปนานๆกับทะเล บ้านเราครับ